ดึงตรงนี้สุด แล้วก็ยกอันนี้ขึ้น
พาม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 พี่โน่บอกน้อง
นั่นเอง
พาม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 อันนี้ของใครครับอันนี้ของใครสัมภาษณ์ก่อน
แกะมาเลย
อันนี้
อันนี้ของใคร
ไม่รู้ของนี่
โอ้ยอยากได้เหมือนพี่
เอ๊ะ
โอ้ย
ยกขึ้น
จริงพ่อยังไม่อยากจะซื้อให้จีเน่นะแต่เห็นว่าเรียนนะเนี่ยนะ
เปิดขึ้นมา
โอเค โอเค พี่โน่ช่วยซิงให้น้องนะ
ก็ยก เดี๋ยวเบา
มามาอาริโน่จับให้น้องเลย
จะเป็นคนแกะไหมหรือว่าให้พี่แกะให้เขาแกะได้เลย
โน่จับให้น้องแกะเอาเฮ้ยอยู่หน้าคนดีใจ เออ
ครับ
เอออาพี่โน่เราจะซิงเครื่องไปเอาเครื่องน้องมาจีนี่ไปเอาเครื่องจีนี่มา
พิง
ข้างบน
เครื่องมือถือนู่น อ่า นี่ไง สลีให้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ มีเบียดเรื่อง
เออหวัดดีสิริวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
ชาร์จแบต แล้วสิริพูดว่าอะไร
จำไม่ได้
สิริว่าอะเคลอะเคล
ไม่รู้
นี่ อ่ะสมมติเราตั้งเวลาทำอะไรทำการบ้านใช่ไหมลองตั้งดูทำการบ้าน อ่ะ เสร็จสิ้น แล้วก็เลื่อนมารายละเอียด วันที่เอาวันนี้ แล้วก็เวลาเอาเป็นสองทุ่มหก
อันเนี้ยโครงการพี่สอนน้องตัวจริง
ใช่